สถานการณ์การรบช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สถานการณ์ในขณะนั้นกองกำลังทหารเวียดนามได้บุกยึดสมรภูมิเนิน ห้าร้อย พื้นที่ช่องบกเพื่อเป็นป้อมบัญชาการต่อสู้ และผลักดันกองกำลังทหารเขมรแดง ส่งผลกระทบถึงความเป็นอยู่ของประชาชนตามแนวชายแดน กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ได้จัดกำลังร้อยรอสองสามสามหนึ่งเข้าปฏิบัติการในสถานการณ์การรบช่องบก หกโมงเย็นของวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ร้อยรอสองสามสามหนึ่งได้จัดกำลังออกซุ่มโจมตี ครั้นเมื่อรุ่งเช้าได้ถอนตัวออกจากพื้นที่ซุ่มโจมตี กำลังพลได้เหยียบกับระเบิดและได้ปะทะกับกำลังฝ่ายข้าศึก นานประมาณ สิบ นาที ฝ่ายเราบาดเจ็บสาหัส สาม นาย เสียชีวิตในเวลาต่อมา สอง นาย ต่อมาตอนเช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ได้จัดกำลังพลออกลาดตระเวนเจาะเส้นทางรุกเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึก บริเวณเนิน ห้าร้อย ตามแผน ชุดลาดตระเวนได้เหยียบกับระเบิดของข้าศึก ฝ่ายเราได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ได้จัดกำลังพล สี่ ชุด ปฏิบัติการหน่วยขนาดเล็กออกลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ และซุ่มโจมตีตามแผน ชุดปฏิบัติการได้ปะทะกับยามคอยเหตุของข้าศึก จำนวน ห้าถึงเจ็ด คน ฝ่ายเราปลอดภัย และสามารถยึดที่ตั้งปืนกลและอาวุธยุทโธปกรณ์ได้จำนวนหนึ่ง ข้าศึกเสียชีวิตหนึ่งคน ตีสี่ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ได้เข้าตีขยายผลที่มั่นข้าศึก บริเวณเนิน ห้าร้อย สามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ และทำลายที่มั่นของข้าศึกได้จำนวนมาก โดยฝ่ายเราถูกต่อต้านอย่างหนักเป็นเวลาต่อเนื่องหลายชั่วโมง ผลฝ่ายเราเสียชีวิตสองนาย บาดเจ็บแปดนาย ผู้บังคับกองร้อยชื่อร้อยโทมนตรีธรรมวินทร์ กำลังพลของหน่วยได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพคือ พลทหารวิชาญสอนแดง ผู้เสียชีวิต พลทหารสามารถทีบุญมา พลทหารสมหมายสะอาดรำ และพลทหารสังคมนิ่มพันธ์